โนนิน โอ้ว่าปิกูเรมปี
Mutta
ถ่ายวิดีโอเหรอลูกอ่ะน้องกูดูก่อนงาน โอ้ไปแล้วค่ะทุกๆคน เป็นหิมะเปียกนะคะตอนกลางวัน อุณหภูมิบวกสามองศาค่ะวันนี้ หิมะลงแล้วไม่ได้ไปเก็บเห็ดค่ะเพื่อนๆ ถือกระเป๋า น้องเล่นปีเลิกเรียนค่ะมารับลูกที่ป้ายรถเมล์ ทำที่ทำยังไง โอ้เก่ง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  ข้างละครึ่งกิโลนะคะ อันนั้นของคนโตเอาโอเคไปทำทีนี้ สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้แพนกับลูกสาวมาออกกำลังกายสันทนาการในร่มที่บ้านจ้า มันอากาศมันหนาวแล้วมันก็บ่มีสันทนาการข้างนอกค่ะพี่น้อง ร่างกายมันปรับเข้าย่ามหนาวมันก็หิวดูค่ะต้องการขาวหกเดือนค่ะแผ่นดินเขียวหกเดือน ก็เลยต้อง กินแล้วก็ต้องออกกำลังกายในบ้านเพื่อสุขภาพเฮานำค่ะมาออกกำลังกายเป็นหมู่ลูกจ้าพี่น้อง จังบ่เหงา ตอนนี้แพนก็บ่ทันได้ไปทำงานค่ะทันทีทำงานเก่าเพิ่นเรียกมายามใดแพนก็ได้ไปจ้าพี่น้องตอนนี้ไปออกกำลังกายกันเลยค่ะทุกๆคน น้องเล่นปีหัดทำตรงโน้นนะคะ One, two, three, four, five, six, seven, แปด เก้า สิบ ทำต่อไหมลูก
โอเค
โอเคทำอีกลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คิวแม่แล้วทีนี้ ที่จริงเป็นของคนโตนะคะแต่ว่าของคนเด็กมันปรับน็อตไม่ได้น้องเขาก็เลยทำพอหยอกๆค่ะ one two three four five six seven eight nine ten ฟรีตาทีนี้ เอานี่
โอ้ร้อน หืมนี่
ตรงนี้มันจะได้ เนี่ยค่ะตรงท่อนแขนต้นแขนด้วย แล้วก็เนี่ยค่ะ
หืม
ช่วงไหล่ ตรงนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆมันจะรู้สึกนะคะ ตอนเฮ็ดใหม่ๆมันก็สิปวด ตื่นเช้ามาเนาะค่ะเนาะ ปวดกล้ามเนื้อ สาม ภาษาฟินิชเขาเรียกโซ่ตูนไหล่ตัวตัวนะคะอันนี้ แล้วก็จะมีปรับตรงนี้ ว่าได้เท่าไหร่แล้วเวลา อ่ะ อืม ปรับให้มันเบาๆก่อน ทำลูก โอ้จริงจริงจริง โอ้ยเก่งขึ้นมา วะ นอนี่มาสวัสดีก่อนทีนี้ สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
คุณทุกๆคนที่รับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเล่มปีกับแม่ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะปูตู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า